ลดทอนสิทธิ์ของเขาสิทธิเสรีภาพที่ควรจะเป็น ของมนุษยชน ทั้ง หกหมื่น คนเปิ้ลขอเป็นตัวแทนของ หกหมื่น คนไม่ใช่แค่สิบแปดบอสเท่านั้นเราอยากเร่งด่วนเรื่องนี้มากๆการถูกกักขังอยู่ในนั้นเป็นอุปสรรคมากๆนะคะต่อการค้นหาความจริงในการที่เขาจะทำให้ตัวเองเป็นผู้บริสุทธิ์หรือหาข้อเท็จจริงมาเพื่อที่จะแก้ไขว่าตัวเขาอะผิดจริงหรือไม่ เปิ้ลว่าเรื่องนี้เร่งด่วนมากๆถามว่าสิทธิเสรีภาพของความเป็นมนุษยชนตอนนี้มันอยู่ตรงไหนคะนี่คือเรื่องสำคัญที่ผู้ถูกกล่าวหาควรได้รับสิทธิหรือเปล่า ควรปฏิรูปเรื่องนี้ได้แล้วค่ะ ต้องขอบคุณมากๆที่ทำให้เปิ้ลได้มีโอกาสได้มาพูดตรงนี้นะคะแล้วเปิ้ลเชื่อว่ายังมีอีกหลายประเด็นที่ เอ่ออีกทั้งสองท่านจะพูดนะคะ
ค่ะนอกเหนือจากประเด็นที่พูดมาเนาะในเรื่องของการติดคุกล่วงหน้าแล้วก็การประกันตัวอีกครั้งค่ะวันนี้เนี่ยนะคะในส่วนของซีเนี่ยก็ในฐานะประชาชนคนไทยค่ะที่เรารู้สึกถึงความไม่สบายใจมากๆเลยนะคะที่ทางท่าน ดี เอส ไอ เนี่ยได้เรียนเชิญท่านอธิบดีอัยการมาร่วมเป็นคณะทำงาน เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยนะคะคดีนี้เนี่ยมันก็จะต้องส่งไปที่อัยการอยู่ดีดังนั้นเราในฐานะประชาชนคนไทยเนี่ยนะคะที่มีการเสนอข่าวเนาะเสนอข่าวว่ามีการแต่งตั้งท่านอธิบดีอัยการเนี่ยมาร่วมเป็นคณะทำงานดังนั้นเราจะ เราจะรู้สึกมั่นใจได้อย่างไรคะว่าคดีนี้จะมีความโปร่งใสและยุติธรรม ดังนั้นเนี่ยนะคะย้ำอีกครั้งว่าในฐานะประชาชนคนไทยเนี่ย ในเรื่องนี้สุดท้ายแล้วมันก็จะต้องเข้าสู่อัยการอยู่ดี เลยมายื่นหนังสือนะคะสุดท้ายซีก็มาเลยมายื่นหนังสือคัดค้านด้วยเช่นเดียวกัน วันนี้นะคะก็เลยมานำให้ท่านพิจารณาด้วยอีกหนึ่งเรื่องที่นำมาให้กับท่านในวันนี้ด้วยค่ะ
ที่ เรายังมีในเรื่องของคำว่าหลักฐานพอฟ้อง พี่ๆเข้าใจคำว่าหลักฐานพอฟ้องกันไหมคะ หลักฐานพอฟ้องณวันนี้นะคะหนูในฐานะประชาชนคนไทยคนหนึ่งที่ไม่ได้มีความรู้ทางด้านกฎหมายค่ะหนูไม่เข้าใจ กับคำว่าหลักฐานพอฟ้อง เท่าไหร่ล่ะคะ ถึงพอใช้มาตรฐานหรือกฎเกณฑ์อะไรในการกำหนดคำว่าพอฟ้อง หลักฐานพอฟ้องไม่ได้แปลว่าหลักฐานเพียงพอหรือเปล่า การที่เราจะส่งสำนวนเข้าสู่อัยการให้สั่งฟ้องได้ควรที่จะต้องมีหลักฐานที่ชัดเจนหนักแน่นครบถ้วนและสามารถพิสูจน์ได้ถึงจะส่งให้ศาลท่านพิจารณาตัดสินโทษได้หรือเปล่าคะ และนอกจากนั้นค่ะพี่ๆ หลักฐานพอฟ้องตรงนี้ อาจทำให้เกิด ในส่วนของผู้ที่ต้องถูกติดคุกล่วงหน้ามากกว่า หกหมื่น คน วันนี้หนูไม่ได้มาในฐานะของตัวแทน The Icon Group เท่านั้น แต่หนูขออนุญาตค่ะ ใช้คดีของ The Icon Group เป็นคดีตัวอย่าง เพื่อขอลุกขึ้นมาเป็นส่วนหนึ่งในการอยากให้ ผู้ที่มีเกี่ยวผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ถึงเวลาแล้วหรือยังคะ ที่เราต้องยกเลิกคำว่าหลักฐานพอฟ้อง และปฏิรูปกฎหมายของประเทศไทย กระบวนการยุติธรรมของไทย ให้ถูกต้องตามหลักของนิติธรรม อย่างโปร่งใสและชัดเจนค่ะ แล้ววันนี้หนูหวังเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ ว่าทางท่านอัยการสูงสุด จะเมตตาและพิจารณาในเรื่องของการสอบสวนพยานใหม่ทั้งสองฝ่ายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของฝ่ายที่อ้างว่าเป็นผู้เสียหาย ท่านเสียหายจากอะไร รวมไปถึงค่ะ พยานฝ่ายของผู้ต้องหา ที่เราจะสามารถไปยืนยันความบริสุทธิ์ของผู้ต้องหาได้ วันนี้ค่ะ พวกเราเดินทางกันมากว่า หนึ่งร้อย คน เนี่ยแหละค่ะ คือพยานที่มีตัวตนจริง ที่มีทั้งลายลักษณ์อักษรและพยานบุคคล วันนี้หนูอยากฝากเรื่องนี้ไว้ให้ช่วยพิจารณาด้วยนะคะ
เรื่องของการถูกอายัดบัญชี ตรงนี้แหละค่ะที่ทำให้เราเนี่ยในฐานะประชาชนคนไทยที่ยังไม่ทราบเลยว่าเราทำผิดอะไรแต่วันนี้เรายืนยันและยินดีค่ะที่พร้อมจะชี้แจงในการอายัดบัญชีเพราะมันไม่สามารถที่จะทำให้เราเนี่ยดำเนินชีวิตอย่างปกติได้ มีหลายหลายครอบครัวค่ะที่ลูกเนี่ยป่วยเป็นลิ้นหัวใจรั่วไม่มีเงินเป็นค่าใช้จ่ายต้องใช้บัตรเครดิตเสียดอกเบี้ยตรงนี้ใครต้องรับผิดชอบล่าสุดมีการไปกู้ยืมเป็นหนี้เป็นสินอีกอันนี้มันเป็น ในเรื่องของภาระสังคมในเรื่องของปัญหาสังคมที่ตามมาวันนี้จึงอยากวิงวอนค่ะอยากขอ ความชี้แจงหรือความคืบหน้าก็ได้เนาะเพราะว่าเราไปติดตามมาจากทั้งสามหน่วยงานแล้วไม่ว่าจะเป็น ซี ไอ บี ดี เอส ไอ แล้วก็รวมไปถึงกระทรวงยุติธรรมเรายังไม่ได้คำตอบใดๆวันนี้ขออนุญาตใช้พื้นที่นี้นะคะว่าสัปดาห์หน้าเราจะมาขอติดตามเรื่องนี้เป็นการเร่งด่วนอีกค่ะขอบพระคุณค่ะ
นะครับในฐานะประธานกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐนะครับ ก่อนอื่นก็ เข้าใจนะครับถึงความยากลำบากของสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ หนังสือที่ผมได้รับมานะครับในการยื่นเข้าสู่การพิจารณาของกรรมาธิการเนี่ยนะครับก็มี ผู้ร่วมลงรายชื่อนะครับ จำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ คนนะครับ แล้วก็นับวันนี้อีกมากกว่าร้อยนะครับที่มายื่นหนังสือที่สภานะครับ ผมเชื่อว่าเรื่องเหตุการณ์แบบนี้คงไม่ใช่เหตุการณ์ปกตินะครับที่เราจะเห็นได้บ่อยๆในสภานะครับที่ประชาชนกว่าร้อยชีวิตมาที่นี่นะครับ ดังนั้นเนี่ยเรื่องนี้นะครับทางกรรมาธิการความมั่นคงนะครับเราพร้อมนะครับที่จะใช้บรรดากลไกทางกฎหมายนะครับทั้งหมดนะครับที่จะสร้างความเป็นธรรมนะครับให้กับทุกฝ่ายให้ได้นะครับ ซึ่งเรื่องนี้นะครับต้องเรียนตามตรงว่าเราเองอาจจะไม่ได้เป็นกลไกนะครับของทาง กระบวนการยุติธรรมโดยตรงนะครับแต่เราพร้อมที่จะประสานงานนะครับแล้วก็พูดคุยว่าตกลงแล้วเนี่ยนะครับเรื่องนี้มันจะมีความชัดเจนต่างๆนะครับตามที่ผู้ร้องนะครับได้มีข้อเรียกร้องอย่างไร สิ่งที่สำคัญก็คือผมคิดว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่แค่ ผลสุดท้ายของการดำเนินคดีเนี่ยมันจะจบอย่างไรนะครับแต่ มันคือการสร้างความยุติธรรมให้กับทุกฝ่ายให้ได้ ซึ่งผมคิดว่าความยุติธรรมเป็นเรื่องสำคัญเป็นเรื่องที่ไม่ว่าประเทศใดก็แล้วแต่นะครับที่ไม่มีความยุติธรรมเนี่ยนะครับประเทศนั้นหาได้มีความมั่นคงไหมนะครับดังนั้นเนี่ยความยุติธรรมจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับที่ทางกรรมาธิการความมั่นคงนะครับเราพร้อมที่จะ สนับสนุนนะครับในการที่จะ ดำเนินการให้เกิดขึ้นให้ได้นะครับ ผมเองเข้าใจว่าเรื่องของ The iCon นะครับเป็นเรื่องที่คงจะมีรายละเอียดมากนะครับและคงจะต้องใช้เวลาในการพิจารณาเรื่องนี้นะครับเบื้องต้นของผมนะครับได้หารือนะครับกับเพื่อนๆกรรมาธิการท่านอื่นๆนะครับแล้วก็ยืนยันว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเร่งด่วนมีเป็นเรื่องที่มีความสำคัญนะครับผมตระหนักดีถึงการที่พี่น้องประชาชนเดินทางมาที่สภานะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะได้มีการบรรจุเรื่องนี้ แล้วก็เดี๋ยวไม่ต้องไม่ไม่ต้องเรียกว่าไม่ต้องมาติดตามกดดันเลยนะเดี๋ยวจะพยายามอัปเดตนะครับให้ทราบนะครับว่าการพิจารณาของกรรมาธิการนะครับจะดำเนินการได้เร็วที่สุดเมื่อไหร่นะครับก็คิดว่าคงจะให้ความชัดเจนเนี่ยนะครับได้ ผมว่าภายในสัปดาห์นี้คงจะให้ความชัดเจนได้ว่าว่าจะเป็นช่วงไหนนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็คงจะได้มีการประสานงานกันต่อไปนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่ามีการเอาเรื่องนี้บรรจุเข้าสู่การพิจารณาของกรรมาธิการนะครับเราก็คงจะต้องมีการเชิญนะครับหน่วยงานต่างๆตามกรอบอำนาจหน้าที่ของเรานะครับต่อไปนะครับเพื่อให้ข้อมูลทางกรรมาธิการนะครับก็ ให้กำลังใจนะครับในในช่วงเวลาที่ทุกท่านนะครับกำลังประสบกับความยากลำบากของชีวิตนะครับแล้วก็เราจะทำนะครับหน้าที่นะครับในฐานะเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็ในฐานะที่เป็นกลไกนะครับของฝ่ายนิติบัญญัติอย่างดีที่สุดนะครับ ครับก็ แนวทางของทางกรรมาธิการคงจะประมาณนี้นะครับไม่แน่ใจว่าพี่น้อง สื่อมวลชนมี